อ้าว
อันคุณชายขอที่แรกเนาะก็แบบว่า ไอ้ที่ระบุชื่อว่านางบุญชู กอแก้ว อยู่ที่ต่างจังหวัด จังหวัดนั่นคือที่จังหวัดภูเก็ต แต่ว่าอำเภอเมือง แต่ว่าอันส่วนระบุไปนั่นก็ ผู้เป็นแม่นี่ก็ แผ่ไปตามที่ข้อมูลที่ ครูบาอาจารย์ให้ความเห็นไปนั่นล่ะแผ่ไปตามบอกไปตาม
แล้วเป็นไงหมอหนุ่มคือดีขึ้นน่ะ
ความนั้น ก็จังว่ากับบานก็เลยแบบว่า ตอนที่สองก็เลยมา คิดเห็นหมอที่ผู้อยู่นำนี่ บอกยากสอนยากที่บ่เอาใจ ใส่แม่หรือหูฟัง ก็จังว่าก็ มันก็ผิดสังเกตแน่ แปลกประหลาดอยู่คือว่าแต่ก่อนนั้นแม่ก็เลยอ่อน อ่อนวอนน้อมเหนี่ยวว่าให้หันหน้าเข้ามาสู่ทั้งศีลทั้งธรรมให้เป็น ลูกที่ดีของพ่อของแม่แล้วความที่ ตัวความโกรธความโลภความหลงหรือว่าความ เอ่อหยาบ ความหยาบมึน ที่กระด้างนั่น
ปานแพ้ไปแล้วแพ้ไปแล้วก็ดีขึ้นติ
ก็ให้ตัวลดลงหรือถอยลง ว่าแม่ อันอันอธิษฐานของลูกว่าให้ ศึกษาว่าโตเว้าบ่ม่วนก็ให้เว้าม่วนให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตัวต่อพ่อต่อแม่ แม่คิดว่าปรารถนา หนาเว้ากับลูก ก็จังว่าก็จักว่ามีมันโดนขึ้น แปลกอยู่อย่างหนึ่งอยู่ก็คือว่า ถ้าสิคิดสำรวมแล้วก็คือ ความอานิสงส์ของแม่ก็บ่ฮู้เดะ ก็คือว่าแม่นี่เขาหันหน้าเข้ามาสู่ศีลสู่ธรรม แล้วก็จักจิตใจของแม่ก็ ก็ก็ทีนี้ก็เลยระลึกถึงคุณเทพเจ้าเราเทวดาว่า สาธุเด้อเทพเจ้าเราเทวดา ขอให้มาดลบันดาลจิตใจของลูกผู้ข้านายนั้นนายนี้ แม่ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการ เป็นคนดื้อคนด้านคนมึน ให้มีความลดละลงอย่าให้มีความแข็งกระด้างต่อแม่ ความแม่ปรารถนา
อืม
แล้วก็มีความเสริม ที่ระบุออกไปนะก็จังว่าก็
อืม
มันเป็นปัจจัยได้ส่วนหนึ่งนะก็ยังก็
อืม
เงินแน่นิดหน่อย
เจ้ามีความมหัศจรรย์ในใจเจ้าติ
โดย
โอ้
จะว่าโอ้ จังว่าก็
ลูกชายเปลี่ยนแปลงไปหลายบ่ล่ะ
เปลี่ยน เอาปฏิบัติถ้าสิเว้าหลายก็สิบ่เชื่อเนาะก็สิได้สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ก่อนนี่สิยังศูนย์ศูนย์อยู่นะ
โอ้โอ้ จังซั่นตั่ว
<laughs> แต่ว่าแต่ข้า แต่เมื่อไปที่แรกก็ยังว่าของครูบาอาจารย์ก็บ่ว่าว่า บ่ได้เลือกระบุว่า บ่ได้ว่าแผ่ยามมื้อแลงหรือแผ่ยามมื้อเช้า ครูบาอาจารย์ก็บ่ได้ระบุ แม่ใหญ่ก็เลยเข้าใจว่าแล้วแต่เจ้ามีเวลาเว้าทั่วไปแล้วแม่ใหญ่ก็เลยมาคิดได้เอ้าก็เลยแล้วแต่เจ้าของว่างนะมื้อนั้นหาเทื่อจังว่า
อืม อืม โอ้ เอาๆๆถือว่าดี
ก็จังว่าก็โอ้ก็เป็นปัจจัยที่ส่วนแม่
ปื้มปื้มปื้มอย่าเข้าไปปื้ม
ความแม่ปรารถนาอยู่อยู่ดอกก็ส่วนมากก็ถ้านี่ต่อไปก็สิบ่ค่อยเป็นค่อยไปบ่ขะน้อย
อ้าว